I dance around empty house, there I stand, roll you out, swimming down the wall, spinning all around, and now with pictures swimming up the path, you comes and from behind the glass, just museum full of ash, once a tick on the red. This used to be the fun house, well, but now it's full of real clouds. It's time to start the countdown. But I'm gonna burn it down, down, down. I'm gonna burn it down. Oh, man, I'm plowing through the dark door. My keys won't be my lock no more. I change the grade, but I break the place. I find a new place on this weekend down. This used to be the penthouse, but now it's full of real clouds. It's time to set a countdown. Well, but I'm gonna burn it down, down, down. This used to be the penthouse, but now it's full of hero clouds. It's time to set a countdown. Oh, I'm gonna burn it down, down, down. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยหนูขอหายใจแป๊บนึง หนูชื่อว่านค่ะ รัชยาวี วีระสุทธิมาศค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ก้าวเมื่อกี้หันมาเพื่อความก้าวร้าวเลยนะ
โอ้ จี๊ดจ๊าดมากเลยอะ
ก้าว คือ มีไม่กี่คนที่สามารถร้องเพลงไปด้วยแล้วก็เสียงทรงพลังไปด้วยเสียงดีไปด้วยแล้วก้าวร้าวไปด้วย
ก้าวร้าวขานมายังเต้นอีก
อยากเต้นอีกแล้วไม่สนใจเราเลยนะ
และเสียง เออ
ผมหันมาผมรู้สึกเหมือนผมเป็นแฟนเพลงคนหนึ่งอะที่แบบไปกรี๊ดคุณอยู่หลังข้างเวทีแล้วก็พยายามกรี๊ดแล้วคุณก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรผมเลย คุณก็ทำหน้าที่ของคุณมันทำให้ผมคลั่งไงคลั่งเพราะคุณไม่สนใจไง จริง
โอ้โหร้ายนะเราอะ
เดี๋ยวเวลา
ร้ายนะเราอะ
เดี๋ยวเวลาถ้าเขาอยู่ทีมพี่เนี่ย พี่จะทำให้เขาอะ ทำให้คุณคลั่งยิ่งกว่าเดิมอีก คือแบบว่าตอนนี้คือที่ที่หันมาอย่างเดียวเลยก็คือ น้ำเสียง น้ำเสียงที่โดดเด่นแตกต่าง ทรงพลัง แล้วก็ มันเป็นสไตล์อ่ะมันเป็นสไตล์ซึ่ง พี่ว่ามันสอนกันไม่ได้ คนเรามันก็จะมีแบบว่าเหมือนกับ ของขวัญติดตัวของคนหนึ่งมาตั้งแต่เกิด นะครับ
ผมยังรู้สึกประทับใจในเสียงที่ก้าวร้าวของคุณอยู่เลยตอนนี้ ถ้าเกิดเราได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าเราได้ไปก้าวร้าวด้วยกันเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะ คือผมก็มีอะไรก้าวร้าวอยู่ข้างในอยู่แล้วอยู่บ้านก็ก้าวร้าวตลอด <laughs> อยากก้าวร้าวบ้างลองดูนะถ้าเกิดเราได้ก้าวร้าวด้วยกันได้ทำอะไรก้าวร้าวก้าวร้าวแล้วก็ ทำให้คนคลั่งแบบที่ผมคลั่งคุณเมื่อกี้ อันนี้น่าสนุก
จริงๆพี่สองคน เป็นพี่ที่กดเลือกน้องสาวหนูเหมือนกันทั้งคู่เลย
น้องสาวหนูคือ
น้องสาวหนูคือโบกี้ค่ะ
โบกี้อยู่ทีมนี้อ๋
โบกี้อ้าว
ใช่
อ
คุณ
อยากไปสู้กับน้องสาวเหรอ
เออ โบกี้อยู่กับผมใช่ไหม หรือว่าอยู่กับพี่
ใช่ ยังไม่ใส่ใจลูกทีมตัวเองเลย
ใส่ใส่ใส่แต่ว่า
จะชวนเขาไปก้าวร้าวเนี่ยต้องใส่ใจชื่อลูกทีมก่อน น้องว่านเป็นพี่สาวของโบกี้
โอ้โห
ที่อยู่ทีมคุณ
อ๋อโอเค
ที่เขาคลั่งไคล้คุณมากคุณจำได้ใช่ไหม
จำได้
โอเค
คุณโบกี้เนี่ยผมจำได้
แล้วที่ก้าวร้าวเนี่ย เมียรู้ไหมเมื่อกี้ว่า ก้าวร้าวอ่ะ
ก้าวร้าวก็ แสดงออกทางดนตรี
ศิลปะ
ศิลปะ
ครับผม
อย่าไปก้าวร้าวกับทั่วไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเราต้องรู้ที่ที่เราก้าวร้าวก้าวร้าวผิดที่นี่อันตราย
ไม่ได้ครับผม ครับผม ตอนนี้
นะ
โอเค
ไปไปก้าวร้าวใส่พี่ก้องเนี่ยไม่ดีไม่ดี
ตอนนี้จบตรงนี้แล้วว่า
ค่ะ
ถ้าอยู่ทีมเดียวน้องสาวฟาดฟันกันเองแน่นอนอยู่กับเฮียดีกว่า
พออยู่กับเฮียเดี๋ยวก็มาฟันกับน้องสาวอยู่ดีหมายถึงฟาดฟันกันกับน้องสาวอยู่ดี เอาที่สบายใจเอาที่สบายใจ
ก็ หนูคิดว่า หนู คง ไปแข่งกับน้องรอบหลังดีกว่าค่ะขอเลือกทีมพี่โจค่ะ
ยินดีด้วยครับผม
ผมเป็นแฟนเพลงคุณนะครับ จะติดตามผลงานตลอดไป
โอ้
ฝากด้วยนะเฮีย
เก่งทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
ผมจะติดตามผลงานมีอะไร อัปเดตผลงานอะไรก็
ใช่เดี๋ยวจะก้าวร้าวเผื่อ
ทวีต